การไหลนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือ สักประมาณ 10 นาทีแรกก็จะไหลประมาณนี้นะครับ นี่มีดแรกสำหรับ ต้น เดือนมกรานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาว่า ใบยางเริ่มร่วงแล้วเนี่ยยังกรีดได้ไหมเนี่ยบ่าวโรจน์ก็ตอบด้วยภาพอย่างนี้เลยนะครับว่า เริ่มร่วงบ่าวโรจน์ก็กรีดได้อยู่นะครับ จนถึงกระทั่งที่ใบมัน หมดแล้วก็เริ่มแตกยอดอ่อน บางส่วนก็ ต้องปิดหน้ายางนะครับแต่ว่า บางส่วนก็ แล้วแต่ บางส่วนก็ไม่ปิดนะครับก็กรีดตลอดแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าช่วงที่มันป่ง ต้องที่มันแตกยอดอ่อน ก็ต้อง เว้นระยะให้เขาได้ ฟื้นฟูนะครับแล้วก็ ผลิตน้ำยางหล่อเลี้ยงใบลำต้นให้สมบูรณ์เสียก่อนนะครับแต่ว่าถามว่ากรีดได้ไหมก็กรีดได้นะครับแต่ว่าก็ ควรที่จะพักห่างๆหน่อยนะครับ สำหรับบาโรดก็กรีดในช่วงนี้ก็กรีดอยู่ปกตินะครับ น้ำยางก็อาจจะลดน้อยถอยลงบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ถึงกับมากนะครับ การไหลก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเนาะสำหรับ วันนี้นะครับที่บ่าวโรจน์เริ่มลงตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาก็เริ่มกรีดแล้วนะครับ ก็ผ่านไป ตอนนี้ 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกากว่าๆ ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำยางไหลเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงผ่านไป อันนี้มีดแรกนะครับมีดแรกนะครับ ก็ยังไหลดีอยู่นะครับ ก็จะไหลอย่างนี้ไปนะครับถ้าไม่ผิด จากที่เคยเป็นมาก่อนนะครับก็ประมาณสัก อีก 5-6 หรือ 7 ชั่วโมงนี่แหละครับ ก็จะไหลอีกก็ถ้วยนี้ก็น่าจะใกล้เต็มนะครับ ถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ช่วงฤดู ใบไม้ร่วงนะครับ มองไม่เห็นแล้วนะครับเนาะมันมืดแล้ว ก็ใบเริ่มเหลืองร่วงโรยนะครับ บ่าวโรจน์จะกรีดไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีนาก็จะเริ่มขึ้นน้ำนะครับให้ ปุ๋ยนะครับขึ้นน้ำแล้วให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง นะครับสำหรับ เดือนมีนานะครับ ก็ จะกรีดอีก 2 เดือนนะครับ ก็จะเริ่มให้น้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ย นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ยังคงไหลอยู่นะครับเนาะ ก็กรีดได้นะครับถึงแม้ว่าใบร่วงหรือใบ เหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังกรีดได้ปกติสำหรับคอมเมนต์ที่ถามมานะครับบ่าวโรจน์ก็กรีดปกติทุกปีนะครับ บางปีก็ไม่หยุดเลยนะครับขึ้นน้ำก็กรีด ในช่วงเดือนมีนานั้นถึงแม้ว่าใบร่วงหมดแตกยอดอ่อน บ่าวโรจน์ก็จะกรีด แต่ว่าไม่ได้กรีด คือกรีดเพื่อไม่ต้องเปิดหน้าใหม่นะครับก็คือเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ในช่วงเดือนมีนานะครับแต่ช่วงนี้ ก็ จะเป็นการ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่ถามมาว่าใบร่วงโรย ใบเหลืองร่วงกรีดได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็กรีดได้นะครับกรีดได้ไหลถึงแม้จะไม่ได้มากก็ ไม่ได้มากเท่าเดิมคืออาจจะลดลงนิดนึงนะครับไม่ได้มากนะครับ หมายถึงน้ำยางนะครับ ขี้ยางนะครับ อาจจะผลผลิตลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถกรีดได้นะครับเพื่อ รายรับ จะได้ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาพาจากไปก่อนสวัสดีครับ